อยากกินเองไง โตแล้วอยากกินเอง เออ อยากกินเอง เป็นหนุ่มแล้ว วันนี้แอบไปเดินสั่งน้ำแตงโมด้วยนะครับ ใช่ไหม แอบมีเหล่ โอ้ย เก่ง อ่ะ แล้วคลุกคลุกคลุก เออ ไปสั่งน้ำแตงโมที่ตลาด เดินไปเองครับ ไอ้เปี๊ยกน้อย พูดยังไม่เป็น เดินไปสั่งแตงโม แต่วันนี้อดกิน เพราะว่ามีน้ำมูก ไปสั่งใหญ่เลย ไอด้วย ไอด้วย I love you มันจะหวานไป ใส่นู่นแล้วคลุกเอา